ฉันพูดจริงๆนะ I tell true เอ๊ะ หรือว่าเป็น I tell real พูดแบบไหนถึงจะถูกคะ วันนี้มาดูประโยคกันค่ะว่า ถ้าเราต้องการบอกฝ่ายตรงข้ามว่าฉันพูดเรื่องจริง ฉันไม่ได้โกหก เชื่อฉันเถอะ ฉันบอกเรื่องจริงกับคุณทั้งนั้นแหละ และนอกจากนี้ถ้าเราเป็นฝ่ายตรงข้าม เราต้องการจะบอกเขาว่า ฉันไม่เชื่อคุณจะพูดว่าอะไรได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ ถ้าวันนี้เราต้องการจะบอกฝ่ายตรงข้ามนะคะว่าฉันพูดจริงๆ ฉันไม่ได้โกหกนะคะ ห้ามพูดว่า I tell true ต้องพูดว่า I am telling the truth I'm telling the truth เพราะว่า I'm telling นะคะ มีประธานมีกริยามาแล้วต้องการกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นคำนาม true ไม่ได้ค่ะ ตัดออกไปเลยนะ ใช้ the truth I'm telling the truth ฉันกำลังพูดเรื่องจริงนะ ไม่ได้โกหกอยู่ หรือจะพูดแบบที่สองค่ะ ก็ความหมายเหมือนกันนะคะ I'm telling you I'm telling you อันนี้ก็เป็นการละข้างหลังไว้ก็คือ I'm telling you the truth I'm telling you the truth ฉันก็กำลังพูดเรื่องจริงกับคุณไง ฉันพูดจริงๆ ไม่ได้โกหกนะ หรือจะพูดแบบที่สามค่ะ เชื่อใจฉันสิ Trust me Trust me I give you my word I give you my word ฉันเนี่ยพูดออกไปแล้วไง ก็คือเป็นจริงตามนั้น ฉันไม่ได้โกหกจริงๆ I give you my word หรือว่าถ้าต้องสาบานกันเลยนะคะ ก็อาจจะใช้คำว่า I swear I swear ฉันสาบาน Pinky swear Pinky swear Pinky นี่ก็คือนิ้วก้อยนะคะ Pinky swear ก็คือสัญญาเกี่ยวนิ้วก้อยนะคะ ถ้าเกี่ยวก้อยกับเขาแล้วนะ ห้ามโกหกเขาเด็ดขาดนะคะ Pinky swear คือสิ่งที่เราพูดไปนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ไม่ใช่โกหกแน่นอน หรือจะพูดแบบตรงตัวก็ได้ค่ะ I'm not lying I'm not lying หรือ I'm not lying to you I'm not lying to you ห้ามพูดว่า I'm not lying you นะคะ เพราะว่าคำว่า lie เนี่ยเนาะเป็นกริยาแปลว่าโกหก L I E นะคะ ต้องมี to แล้วค่อยคนเสมอนะคะ I'm not lying to you ฉันไม่ได้โกหกคุณ หรือ I'm not lying ฉันไม่ได้โกหกนะ และประโยคสุดท้ายค่ะ ก็ค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ ใช้พูดกับเพื่อนสนิทนะคะ ก็คือ I shit you not I shit you not ฉันไม่หลอกแกหรอกนะคำนี้นะคะก็อาจจะดูเหมือนหยาบคายเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าฝรั่งเขาก็ใช้จริงในชีวิตประจำวัน I shit you not ฉันไม่หลอกแกหรอก แต่ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายตรงข้ามบ้างค่ะ พูดยังไงก็ไม่มีทางเชื่อ ดูออกนะว่าโกหกค่ะ พูดง่ายๆเลยก็อาจจะใช้ว่า I don't believe you I don't believe you ฉันไม่เชื่อคุณหรอก หรือ I don't buy it I don't buy it ไม่ซื้อสิ่งที่คุณพูดออกมา เพราะรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องไม่จริงนั่นเองนะคะ I don't buy it ฉันไม่ซื้อสิ่งที่คุณพูดไม่เชื่อค่ะ I don't buy it I don't believe you หรือประโยคที่สามพูดว่า you are a liar you are a liar คุณนี่มันเป็นคนโกหกจริงๆเลยนะ You are a liar You are lying You are lying คุณโกหกนี่นา ดูออกนะคะว่าตอนนี้กำลังโกหกอยู่ You are lying หรือประโยคสุดท้ายค่ะที่บอกว่าฉันไม่เชื่อค่ะ คุณเนี่ยโกหกเก่งจริงๆเลยนะ You are full of it. You are full of it. Full of บางอย่างก็หมายถึงเต็มไปด้วยสิ่งสิ่งนั้นนะคะ It ในที่นี้ก็เขาจะหมายถึงคำโกหกนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประโยคนี้เขาใช้คำว่า it แทนคำว่า shit ในหนังเราอาจจะได้ยินว่า you are full of shit ก็คือคุณนี่โกหกเก่งจริงเลย แต่ฝ้ายแนะนำว่าถ้าเรามีทางเลือกเราก็ใช้แค่ you are full of it แค่นี้ก็ได้ค่ะ Don't listen to him, he is full of it. อย่าไปเชื่อเขาเลยเขาอ่ะเป็นคนที่โกหก และนี่ก็คือประโยคที่ฝ้ายนำมาฝากทุกคนนะคะแปดประโยคที่หมายถึงว่าฉันพูดจริงๆ ฉันไม่ได้โกหก และอีกห้าประโยคที่หมายถึงฉันไม่เชื่อคุณ รู้นะว่าโกหกอยู่ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ลองคอมเมนต์ได้ไปข้างล่างว่า ถ้าเราจะบอกฝ่ายตรงข้ามว่าฉันพูดจริงๆ เกี่ยวก้อยสาบานกันได้เลยนะคะ เราจะบอกกับเขาเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง พิมพ์คอมเมนต์ได้ไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะคอยตรวจให้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วไปตาม subscribe ฝ้ายกันใน YouTube Channel ได้นะคะ เจอกันกับฝ้ายคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย